มีวิธีอะไรที่ทำให้หายจากโรค LD ไหมครับ
เท่าที่ สอนมาก็ไม่มีนะคะ แต่ถามว่า
โอ้
สามารถที่จะพัฒนาได้ไหม
ได
สามารถที่จะพัฒนาได้แน่นอน
้
เราก็คือต้องมีการแบบอาจจะสอนเพิ่มเติม เหมือนเดิมก็คือสอนย้ำซ้ำทวน การทำในเรื่องเดิมๆอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เขาพัฒนาขึ้น
เรา คือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อตินนะครับ อายุ 14 ปีครับผม
หนูชื่ออลิสนะคะ อายุ 10 ปีค่ะ
ผมชื่อวินเทอร์ครับ อายุ 11 ปีครับ
ครูอ้อมนะคะ เป็นครูการศึกษาพิเศษโรงเรียนวัดสแกงามค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ศุภกิจ บุดดา ชื่อเล่นชื่อน้องกันหรือก็เรียกพี่กันได้ครับ
อันนี้คุณย่าน้องกันนะคะ
พี่กันพิการทางด้านไหนเหรอคะ
เป็นเด็กเอาดี
แล้วอาการเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
อาการเหรอครับ อาการแบบว่ารู้สึกจำได้ยาก
เหมือน
ทำ
ไอ้ความจำสั้นอ่านหนังสือนี่คืออ่านไปย่าสอนไปอย่างนี้เขาก็ไม่ค่อยจำมาอ่านอีกรอบจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ โรคนี้มันเป็นตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ น่าจะเป็นตั้งแต่เกิดนะคะแต่ว่าเราจะมาค้นพบได้ตอนเมื่อเข้าเรียนระดับประถมศึกษา อาจจะเป็นในช่วงของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือ 2 ค่ะสังเกตจากอาการก็คือจะรู้สึกว่าจะมีความบกพร่องในเรื่องของภาษาไทย อ่านหรือเขียน หรือมีความบกพร่องในเรื่องของคณิตศาสตร์นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างค่ะ
แล้วเวลาว่างพี่เขาชอบทำอะไรอะครับ
เวลาว่างก็ชอบแบบว่าก็นั่งที่หรือออกไปซื้อจากสหกรณ์
ชอบเหมือนกับว่าไปซื้อของที่สหกรณ์ของกิน
อ่า
อ๋อ ชอบกินเหรอครับ อ๋อแล้ว
ใช่ครับ
ชอบทานเมนูอะไรที่สุดครับ
ไก่
กาย
ไก่
ไก่ ไม่ใช่เมนูไก่นะเมนู
ไกล
ไก่
ใช่
พี่เขาเป็นโรคนี้จากกรรมพันธุ์ป่ะครับ
เป็นกรรมพันธุ์ค่ะญาติของแม่เขาเป็น
อ๋อ ฝั่งคุณแม่นะคะ
ค่ะ
จะมีคนที่เป็น LD อยู่แล้ว
อาการของ LD อะครับ ที่เราสามารถแบบเห็นจากภายนอกอะครับมันมีอาการยังไงอะครับ
ถ้าเหมือนเราเดินสวนทางกันอย่างเงี้ย เราจะสังเกตไม่ออกเลยว่าคนคนนี้คือ LD เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเข้ามาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ที่คุณครูบอกว่าอาจจะอ่านไม่ออก หรือว่าเขียนไม่ได้ หรือเขียนสลับไปมา เขียนสลับก็ไก่กับด้านอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกระจกอะค่ะ หรือคณิตศาสตร์ หรือทั้งสองอย่างรวมกัน แต่ต้องอยู่ในระดับชั้นประถมนะคะ ถ้าในระดับชั้นอนุบาลนี้ยังไม่เห็นชัดเจนค่ะ จะเห็นชัดเจนตอนประถม 1 หรือ 2 ค่ะ สำหรับเด็ก LD แล้วระดับสติปัญญาหรือที่เรียกว่า IQ อ่ะ จะเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปเลย แต่เขาจะเรียนรู้ ในเรื่องของภาษาหรือว่าการคิดคำนวณจะไม่เท่าเด็กปกติทั่วๆไปค่ะ สมมติว่าสอนอยู่ในระดับชั้นป.4 อย่างเงี้ย เราก็จะมาดูว่าเด็กคนนี้สามารถที่จะเรียนรู้เท่ากับป.4 ไหม แต่ถ้าเราสังเกตแล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะบวกลบคูณหารได้เท่ากับเพื่อนๆอย่างเงี้ย คุณครูก็อาจจะแบบเริ่มมีการสังเกตแล้วว่าทำไมเขาทำไม่ได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเขาเป็น LD หรือเป็นแค่คนเรียนที่เรียนไม่ค่อยเก่ง
ก็สังเกตจากพฤติกรรมได้ค่ะคำว่าเรียนไม่เก่งอะสาเหตุมาจากอะไรขี้เกียจไหมถ้าเราเป็นครูเราจะสังเกตพฤติกรรมเด็กทุกคนในห้องเรียนได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติถ้าเวลาให้ทำงานหรือทำอะไรทำไม่ได้ให้ทำการบ้านภาษาไทยคณิตศาสตร์ไม่อยากจะทำแต่ทำอย่างอื่นได้เราก็รู้แล้วแต่ถ้าเป็นเด็ก LD อ่ะเขาจะมีความตั้งใจที่จะทำแต่มันเป็นความตั้งใจแบบมันยากลำบากอะค่ะต่างกับเด็กที่ขี้เกียจอะเราดูแป๊บเดียวเราจะรู้เลย
เวลาเด็ก LD อะครับเขาเห็นตัวเลขอะครับเขาเห็นเหมือนปกติป่ะครับหรือว่ามันจะสลับ
มันก็แล้วแต่บุคคลนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน ถ้าตัวครูอ้อมเองตั้งแต่สอนมาคือจะไม่เคยเจอเด็กที่เห็นลักษณะแบบนั้น เหมือนที่ครูยกตัวอย่างภาษาไทยใช่ไหมคะ เหมือนเขียนกอไก่ เขาจะเห็นกลับด้าน เหมือนกรณีอย่างที่คุณย่าเคยบอกว่าตอนเด็กๆน้องจะชอบพูดกลับกัน ก็ถามว่าคืออะไร เช่น บ้านกลับกับบ้านอย่างเงี้ย จะเห็นแบบนั้น
แต่ มันจะไม่เป็นอย่างนั้นทุกตัวถูกไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เป็นทุกตัวแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกคน บางคนก็ไม่เกิด บางคนก็คือวันนี้ฉันนับ1ได้ถึง10พรุ่งนี้ฉันก็ต้องมานับ
ลืม
หนึ่ง
1ถึง10วันนี้อยากจะสอน11ก่อนที่จะสอน11ก็ต้องมา1ถึง10กันอีกก่อน
เออ
อ๋อต้องทวนให้ทุกครั้งเลย
ใช่ค่ะ
เออก็คือเขา
ใช่ไหมครับ
สอนย้ำซ้ำทวนนี่คือใช้สอนสำหรับเด็ก LD
ลืม โอ้โห
ในเรื่องของความพิการทางการเรียนรู้นะครับ โดยทั่วไปเราจะรู้จักหรือว่าเรียกกันว่า LD นะครับก็คืออย่างเดียวกันนะครับ ในเรื่องของ LD เองจริงๆมีหลายลักษณะนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของปัญหาการเรียนรู้เฉพาะเรื่องนะครับ บางคนจะมีปัญหาเรื่องการอ่าน บางคนมีปัญหาเรื่องการเขียน บางคนมีปัญหาเรื่องการคำนวณ แต่บางคนก็อาจจะมีปัญหา 2 ด้านหรือ 3 ด้านรวมกันเลยเนาะวิธีสังเกตเราไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากหน้าตาหรือการพูดคุยทั่วไปนะครับ กลุ่ม LD เองเขาปกติดีทุกอย่าง มันเป็นเหมือนการทำงานของสมองบางตำแหน่งที่มีความผิดปกติทำให้การเรียนรู้เฉพาะในเรื่องนั้นมีปัญหาได้ไม่เหมือนคนอื่น ก็คือมันถ้าเปรียบเทียบเนาะก็เหมือนกับว่าในเราแต่ละคนเองอะบางทีเราก็ไม่สามารถทำทุกเรื่องได้ดีเนาะอาจจะมีบางด้านที่เราไม่สามารถทำได้ อันนี้ก็คล้ายกันเพียงแต่ว่าปัญหาที่เขาทำไม่ได้หรือทำได้น้อยน้อยกว่าคนอื่นเป็นทักษะที่สำคัญที่มันเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นทำให้เขาไม่สามารถเรียนรู้ได้เท่าคนอื่นนะครับเพราะทักษะเหล่านี้เป็นอุปสรรคพอเขามีอุปสรรคเหล่านี้เองเนาะการเรียนรู้ปกติทั่วไปเอง ถ้าเราไม่เสริมหรือช่วยเหลือ เขาก็จะมีความยากลำบาก อย่างเช่น คนที่มีปัญหาเรื่องการอ่าน แต่เขาสามารถพูดคุยสื่อสารได้ดีเนาะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ทักษะต่างๆเขาดีหมดคณิตศาสตร์คำนวณเก่งเลยเนาะแต่เขามีปัญหาเรื่องการอ่านอย่างเดียว มันก็จะทำให้การเรียนรู้ใน ขั้นถัดๆไปในชั้นถัดๆไปเริ่มยากลำบากเพราะว่าการเรียนรู้ทุกเรื่องมันก็ต้องอิงจากการอ่านนะเพราะอ่านไม่ได้ข้อมูลต่างๆที่เขาจะรับเข้ามานะครับมันก็จะได้น้อยเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีสื่ออุปกรณ์ในการช่วยการอ่านเข้ามาเสริมเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดเทปดูคลิปวิดีโอดูอะไรต่างๆแทนเขาก็จะสามารถเรียนรู้ได้เท่าคนอื่นสิ่งสำคัญเลยต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นปัญหาเฉพาะเรื่องนะครับนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าขี้เกียจเรียนก็เลยทำให้อ่านหนังสือไม่ออกเขาพยายามแล้วแต่มันทำไม่ได้จริงๆแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือจะทำไงให้ไม่ไปล้อเลียนเขาเนาะเพราะว่าพอเขาทำไม่ได้บางทีสิ่งที่เขาเจอบ่อยๆก็คือถูกเพื่อนล้อเลียนถูกคนอื่นคนรอบข้างล้อเลียนถูกต่อว่าเขาก็มีปัญหาของเขาอยู่แล้วมีคนไปพูดหรือว่ามีคนไปว่าเขาก็ยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้นเพราะฉะนั้นความพยายามของเขาก็ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆความมั่นใจของเขาก็ยิ่งหายไปเรื่อยๆนะครับ
คุณย่าครับขอสอบถามครับตอนที่แบบน้องเขาทำการบ้านอะไรอย่างนี้มีอาการที่แบบแสดงออกแล้วก็เห็นชัดไหมครับ
เห็นค่ะ เพราะว่าน้องเขาจะทำการบ้านไปแล้วก็คิดไป ไม่รู้เขาคิดอะไร นั่งซึมอยู่นั่นแหละ <laughs> แล้วเขาก็มาเริ่มต้นใหม่ทำใหม่ทำไปพักไป
เขาจะใช้เวลาในการทำเยอะหรือบางทีการให้มองกระดานอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนมองทีละตัวแล้วมาเขียนเขาไม่ได้จดจำเหมือนแบบเป็นคำต่อให้เป็นเด็ก LD อ่ะต่อให้ IQ เท่ากันก็จะไม่เหมือนกันค่ะมันก็มีหลายอย่างในเรื่องของการแบบความตั้งใจหรือว่าที่บ้านช่วยดูแลในเรื่องสอนการบ้านหรือเรื่องเรียนหรือมีการทบทวนช่วยคุณครูอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้เยอะแต่ถ้าที่บ้านไม่มีเวลามันก็ยากลำบากเหมือนกับมาเริ่มใหม่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วน้องเขาเคยมีแบบอารมณ์แปรปรวนหรือว่าแบบเป็นยังไงบ้างไหมครับอารมณ์เขาปกติไหมครับ
ถ้าสำหรับเด็ก LD ทั่วๆไปนะคะเท่าที่สังเกตคือเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของสมาธิอาจจะมีถ้ามีปัญหาในเรื่องของสมาธิถ้าไปรับการรักษาเป็นประจำคุณหมอก็จะให้ ทานยาเพื่อช่วยให้น้องสามารถที่จะมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้นสำหรับเรื่องของสมาธิใช่ไหมคะบางทีเขาก็จะไม่ค่อยสนใจแต่ก็จะไม่มากจะแตกต่างกับประเภทอื่นถ้าเทียบกับออทิสติกแล้วก็ออทิสติกจะเห็นชัดเจนก็แล้วแต่บางคนเหมือนเดิมค่ะบางคนก็มีอาการของการไม่มีสมาธิการไม่สนใจอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่ามันยากเขาก็ไม่อยากจะทำ
มีวิธีอะไรที่ทำให้หายจากโรค LD ไหมครับ
เท่าที่ สอนมาก็ไม่มีนะคะ แต่ถามว่าสามารถที่จะพัฒนาได้ไหม สามารถที่จะพัฒนาได้แน่นอน
ได้
เราก็คือต้องมีการแบบอาจจะสอนเพิ่มเติม เหมือนเดิมก็คือสอนย้ำซ้ำทวน การทำในเรื่องเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาพัฒนาขึ้น การที่จะพัฒนาเด็ก LD อ่ะมันก็คือเป็นความร่วมมือระหว่างที่บ้าน แล้วก็โรงเรียนคุณครูผู้ปกครองแล้วก็ตัวเด็กอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าให้หายขาดไหมไม่หายขาดค่ะสำหรับตัวครูเองครูมองว่าการที่ให้เขาได้เขียนได้เห็นได้พยายามทำด้วยตัวเองอ่ะครูมองว่าเขาจะจดจำได้ดีกว่า เคยมีไหมที่ให้เขาทำแบบเหมือนกัน YouTube หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าเป็นสื่ออย่างเงี้ยเขาก็จะสนใจแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บเดียวเขาก็จะลืม แต่ถ้าการที่แบบเหมือนให้เด็กได้เขียนเหมือนครูอ่ะความจะชอบให้เด็กๆอ่ะทำแบบฝึกหัดในสมุดจะไม่ค่อยปริ้นใบงานมาให้เด็กทำแล้วตอบคำถามอย่างเดียว เหมือนเราให้เด็กเขียนใช่ไหมคะเราก็จะมีคำถามก็คือให้เขาเขียนคำถามด้วย หรือบางทีเวลาเขียนพยัญชนะตัวไหน ให้เขาพูดกอไก่สระอา
อ่า
ก็คือ
กาเบา
ให้เขาได้พูดเพื่ออย่างน้อยก็คือ นอกจากการได้ใช้สายตาได้ใช้มือแล้วก็ยังแบบเราได้ใช้ หูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ลักษณะแล้วก็การสังเกตเนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะดูไม่ออกค่ะและไม่สามารถสังเกตเห็นได้เพราะว่าเด็กพิการทางการเรียนรู้เนี่ยก็คือเด็กปกติทั่วไปเขาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตจากการมองนะคะการมองเขาเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าเขามีความพิการทางการเรียนรู้แต่ว่าเราจะเห็นชัดว่าเขามีปัญหาเนี่ยก็เมื่อเขาเริ่มเรียนหนังสือส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้ถ้าเขาไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอื่นเช่นโรคสมาธิสั้น hyper อะไรเนี่ยเขาก็คือเด็กปกติทั่วไปเลยใช้ชีวิตปกติเลยเรียนเล่นปกติแต่พอเขาเริ่มเรียนป.1 ตรงนี้จะเริ่มมีปัญหาเขาจะเรียนไม่ทันเพื่อนเปรียบเทียบแค่เพื่อนในชั้นเรียนนะคะแต่ก็ยังมองไม่เห็นปัญหาเพราะว่าพอป.1 เทอม1เนี่ยเด็กเพิ่งขึ้นมาจากอนุบาล3ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เขา กำลังปรับตัวแต่พอป.1 เทอม2ยังไม่ได้แตกต่างจากเพื่อนอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยก็จะต้องเริ่มเอ๊ะแล้วทำไมเด็กคนนี้เรียนไม่ได้ทั้งที่เขาก็ตั้งใจเรียนในห้องคือต้องสังเกตพฤติกรรมเด็กด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเด็กสมาธิสั้นเขาอาจจะเรียนไม่ได้ด้วยการที่เขาไม่มีสมาธิจดจ่อ แต่เด็ก LD เนี่ยเขาจะพยายามนะตั้งใจเรียนแต่เขากลับเรียนไม่รู้เรื่องทำอะไรไม่ได้ตามคำสั่งของคุณครูเงี้ยพอป.2 ก็ยังมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆตรงนี้แหละที่เราจะเริ่มต้องแบบสังเกตและสงสัยแล้วว่าลูกเราเป็นอะไรการที่จะประเมินเนี่ยขั้นต้นคุณครูในโรงเรียนจะเป็นผู้ประเมินก่อนน้องผิดสังเกตนะน้องอ่านหนังสือไม่ได้น้องเขียนหนังสือไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้มาแจ้งกับผู้ปกครองมีการประเมินคัดกรองถ้าคัดกรองออกมาว่าน้องมีปัญหาทางการเรียนรู้เขาก็จะแนะนำให้เราพาน้องไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างในกรณีที่พอตรวจโรงพยาบาลแล้วหมอ แจ้งมาว่ามีความบกพร่องทางการเรียนรู้ จะมีด้านการอ่านการเขียนการคำนวณ แต่เด็กแต่ละคนอาจจะมีด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่า 3 ด้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่ที่คุณหมอแจ้งเนี่ย1กรรมพันธุ์กรรมพันธุ์นี่แน่นอน2เนี่ยคือเด็กคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อย อย่างกรณีลูกชายเนาะอย่างของแม่เนี่ยมีลูก4คน น้องเบสเป็นลูกชายคนเล็ก แล้วก็แค่7เดือนก็คลอดแล้วน้ำหนักแค่ 1,800 กิโลอันนี้เราคิดว่าสมองก็อาจจะยังเติบโตไม่เต็มที่ แต่ว่าก็อาจจะมีหลายๆกรณีนะคะ ถ้าเป็น LD แท้ๆเนี่ยเกิดจากสมองส่วนการประมวลผลบกพร่อง อย่างเราเคยได้ดูภาพสแกนสมองที่เขามีการทำวิจัยนะคะ สมองซีกซ้ายอ่ะถ้าเป็นคนทั่วไปมันจะมีหลุมดำวงดำๆเนาะในภาพสแกนอ่ะแต่พอมาเปรียบเทียบกับ LD LD ไม่มีเลย แต่สามารถพัฒนาได้นะ พอพัฒนาแล้วไอ้หลุมดำเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา แต่มันก็จะไม่ได้ขนาดเท่าคนปกติทั่วไป ก็เป็นเหตุให้ว่า LD พัฒนาได้
ถ้าเราพูดถึงคนพิการทางการเรียนรู้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะมีนักการศึกษาค่ะได้ให้ความหมายเกี่ยวกับคนพิการทางการเรียนรู้เนี่ยหลายแบบเลย อย่างแรกที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่ใกล้ชิดเด็กค่ะ น้องๆเหล่านี้อาจจะมีลักษณะดังนี้ค่ะทำของหายบ่อยๆนะคะ หรือบางทีให้การบ้านแล้วน้องก็ลืมไปว่ามีการบ้านอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ มีปัญหาเรื่องการอ่านนะคะ การเขียนแล้วก็การคิดคำนวณ จะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างเนี้ยค่ะ ที่ทำให้เราเห็นได้ว่าลูกเราหรือว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ยอาจจะมีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือว่าในวัยต่างๆที่เด็กเขามีเรื่องนี้นะคะ จะแตกต่างกัน อย่างวัยอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะ จะสังเกตไม่ค่อยชัดเจนนัก อาจจะมีลักษณะเขียนหัวกลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องสังเกต แต่ว่าถ้าไปถึงระดับที่ต้องไปพบคุณหมอเนี่ยค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาจนถึงระดับประถมปีที่3นะคะ ถึงจะบอกได้ว่าเขามีบกพร่องทางการเรียนรู้บ้างหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตที่บุคคลทั่วไป คอยดูลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ของเราได้ค่ะ ตอนนี้มีคำใหม่ๆสำหรับเด็ก LD มากขึ้น ก็คือว่าเด็กเนี่ยเขาจะมีปัญหาการเรียน เช่นการอ่านการเขียนการคิดคำนวณ แต่เขาสามารถเรียนรู้ได้ เราอาจจะช่วยเหลือเขาอะค่ะ ช่วยเหลือเขาโดยการที่ปรับเปลี่ยนวิธีการ อย่างเช่นน้องอ่านหนังสือยังไม่ได้เนี่ย แต่เขาอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งหรือว่าฟังได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูก็ต้องช่วยเขาค่ะ โดยปรับเปลี่ยนวิธีการ ไม่ใช่เอาไปกลับไปที่ตรงจุดที่เขาทำไม่ได้ เคยมีข้อมูลนะคะ ที่ว่าเด็กหนีเรียน เด็กไม่อยากเข้าห้องเรียนเนี่ยค่ะ อันนี้เราต้องสังเกตเลย เพราะว่าเขาอ่านหนังสือไม่ได้ ไม่ทันเพื่อน เขาก็เลยยิ่งไม่อยากเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ข้อที่1 LD มีสาเหตุหลักมาจากอะไร ระหว่าง การทำงานของสมองที่ผิดปกติ หรือความขี้เกียจของเด็ก เฉลยถูกต้องนะครับ
Let's go
ข้อที่2เด็กที่มี LD สามารถพัฒนาได้โดยวิธีการใด
ระหว่าง
ระหว่างการสอนที่เหมาะสมและการสนับสนุนที่ดีหรือการสอนให้เคร่งครัดอย่างมีระเบียบวินัย ตอบเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ยอดถูกต้องนะครับ ข้อ3ปัจจัยใดที่ไม่ใช่สาเหตุของ LD ระหว่างพันธุกรรมและปัจจัยทางสมองกับการเลี้ยงดูของพ่อแม่
เฮ้ย เฮ้ยพันธุกรรมดิ
พันธุกรรม
พันธุกรรมดิพันธุกรรมพันธุกรรม
ไม่ใช่นะ เฉลยผิดหมดเลย
เว้
เพราะว่าคำถามบอกว่าปัจจัยใดที่ไม่ใช่สาเหตุ ข้อที่ 4เครื่องมือใดสามารถช่วยเหลือเด็ก LD ในการเรียนรู้ได้ดีที่สุดระหว่างซอฟต์แวร์ช่วยอ่านออกเสียงและเทคโนโลยีช่วยเรียนรู้หรือการให้เด็กท่องจำบทเรียนมากขึ้น
โอ้ย ปีใหม่
เฉลยนะครับซอฟต์แวร์ช่วยอ่านออกเสียง ข้อ 5 เด็ก LD ควรได้รับการศึกษาแบบใดระหว่างสามารถเรียนในโรงเรียนทั่วไปได้หากได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสมหรือต้องเรียนในโรงเรียนเฉพาะทางเท่านั้น เฉลยถูกหมดทุกคนครับ พฤติกรรมใดมักพบในเด็กที่มี LD ระหว่างมีปัญหาในการจดจำสิ่งที่เรียนรู้และอ่านออกเสียงผิดบ่อยหรือไม่ตั้งใจเรียนและไม่มีความพยายาม โอเคข้อนี้ง่ายถูกต้องทุกคน นักวิชาการมักใช้วิธีใดในการวินิจฉัย LD ระหว่างการทดสอบด้านการเรียนรู้และสังเกตพฤติกรรมหรือการดูผลการเรียน
ไปนุ่นไม่ได้เหรอ
ไปนุ่นได้ไหม
ไปนุ่นได้ไหม
ได้ปะ
ได้ปะ
อาจจะไม่ได้ชัวร์
มาดิ
เฮ้ยไม่ได้
ก็ได้
ได้ปะ
เป็น
ได้ไหม
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อันนี้ไม่ตอบไม่ถูกได้ชัวร์
เออคิดอย่างถูกต้องถูกทุกคน
เฮ้ย หกหกหก
วิธีการสอนใดเหมาะสมกับเด็ก LD มากที่สุดระหว่างใช้สื่อการสอนที่หลากหลายและเน้นปฏิบัติจริงกับสอนแบบท่องจำและการสอบบ่อยๆ
แอบถ่าย
ถูกทุกค
นั่นไง
น ข้อ 9 เด็กที่มี LD มักพบปัญหาในการทำสิ่งใดระหว่างการเข้าใจแนวคิดเชิงตรรกะทั้งหมดหรือการจดจำข้อมูลและการประมวลผล
ประมวลผม
อ่ะ
อยากแตกต่างต้องแตกแยก
อยากแปลกต้องแตก
ถ้าผิดก็ผิด
เออ
เฉลยคือการจดจำข้อมูลและการประมวลผล
อยากแตกต่างต้องแตกแยก
ข้อ10ครับเด็ก LD สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้หรือไม่ข้อ A ไม่ได้เพราะว่า LD เป็นข้อจำกัดถาวรข้อ B ได้หากได้รับการสนับสนุนและพัฒนาตนเอง เฮ้ย
ไม่หรอก
ปกติอยู่ฝั่งนี้ตลอดนะ
แต่เมื่อกี้ผิดแล้ว
ได้ปะ อ่ะถูกทุกคน ใครได้7
ผมได้ 8
ตินเหรอกับเด็กที่พ่วงหลังด้วยป่ะ
ใช่ครับ8 8
8 8 8
อ๋อมันต่ำสุดคือ8เหรอ โอ้ย เสมอหมดเลยอ่ะ
ลงโทษได้หมดทุกคนเลย
ลงโทษให้ทุกคนลงโทษอ่ะถ้างั้นใครที่ได้8ถือว่าต่ำสุดลงโทษลุกนั่ง3ครั้ง เดี๋ยวอย่าแกล้งน้อง
ครบ
โอเคขอบคุณทุกคนครับ
อาการของ LD ที่ดูง่ายที่สุดคือเขียนสลับด้านนะครับ เพราะว่า คนที่ไม่ใช่ LD เขาไม่น่าเขียนกลับหัวครับ
เห็นปุ๊บรู้เลย
น่าจะรู้เลยนะครับว่า LD แน่ๆ อาการที่ดูยากที่สุดของโรค LD คงน่าจะเป็นการเรียนฮะ เรียนตามเพื่อนไม่ทันนะครับ เพราะมันต้องใช้ระยะเวลาในการดูด้วยครับว่าเขาแบบ เรียนทันเพื่อนหรือว่าไม่ทันเพื่อน ถ้าเขาทันเพื่อนก็คือไม่ใช่ LD ครับ แต่ว่าถ้าไม่ทันก็เป็น LD ครับ
แล้วอาการไหนที่วินเทอร์คิดว่าแปลกที่สุด
พูดกลับอะครับ แบบเหมือน reverse อะครับ เช่นแบบ กลับบ้านนะครับ ก็จะเป็นบ้านกลับอย่างเงี้ย ก็กินข้าวข้าวกินเงี้ยครับ
ถ้าจะสอนเด็ก LD ก็ต้องสมมุติวันนี้เราจะนับ1ถึง10เราจะสอนเขาว่า1ถึง10พรุ่งนี้จะนับฝึก1ถึง11พรุ่งนี้ก็ต้องมานับ1ถึง10ก่อนแล้วก็ค่อย11ถึง20แล้วคนที่สอนนะคะเขาก็ต้องอดทน
สมมติถ้าหนูเป็นคุณครูหนูจะสอนไหวไหมคิดว่า
ไหวอยู่นะคะอาจจะ
เพราะหนูมีความอดทนเหรอ
ไม่รู้
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง